สวัสดีค่ะ เกลพิพรพัชนีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคการดึงลิงก์ไลน์นะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ ออกจากหน้านี้ไปที่หน้าหลักกันเลยนะคะ หน้าหลักนะคะ โอเค นี่คือหน้าหลักของเรานะคะ และเราจะไปกันตรงที่แอป Line Application นะคะ แตะไปที่ Line เลยนะคะ แตะเข้ามาที่ Line เรียบร้อยแล้วนะคะ รอเวลานิดนึง ให้กดไปตรงหน้าหลักนะคะ แตะไปตรงหน้าหลักเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าหลักเรานะคะ ก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ โอ้โห ตัวกลมมาก ขออนุญาตเดี๋ยวเพิ่มขนาดหน่อย <laughs> โอเคนะคะ เอาใหม่นะ โอเค ตรงนี้นะคะ มุมซ้ายมือล่างสุดเลย และก็จากนั้นนะคะ ให้มากดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดขวามือเลย ก็คือรูปที่เป็นรูปโลโก้ของคนนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะคะ โอเคนะคะ ให้แตะตรงรูปเครื่องหมายคนนี้ไปเลยนะคะ แตะขึ้นมาแล้วหน้าจอจะขึ้นตรงนี้ ให้เรากดตรงเครื่องหมายบวกอีกนะคะ เครื่องหมายบวกแล้วก็ข้างล่างเขาจะเขียนคำว่าเชิญนะคะ นี่นะคะ โอ้โห วงกลมกลมมากเลยนะคะ อ่ะ โอเค เราแตะเข้าไปเลยนะคะ แตะไปเลยนะคะ นี่ แล้วเขาจะขึ้นมาหน้าจอนี้ก็คือ เชิญเพื่อนด้วย SMS อีเมล หรือแชร์นะคะ อ่ะ เราจะไปกันตรงที่ SMS แล้วกันนะคะ บรรทัดแรกเลย เห็นไหมคะ ตัว SMS ตัวนี้นะคะ จัดการเลยค่ะนะคะ แตะไปเลยนะคะ ขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ ให้เราสังเกตนะคะ อันไหนที่เขายังไม่มีขึ้นว่า LINE อะค่ะนะคะ เห็นไหมคะ อันแรกนี่มีแล้วนะคะ 2 3 อันแรกนี่เรามีแล้วนะคะ มีแล้วเราไม่เอา แล้วอันที่ไม่มีก็คืออันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ ให้เรานะคะ ให้เราติ๊กถูกไปเลยนะคะ ติ๊กถูกปุ๊บแล้วจะมีคำว่าขึ้นเชิญอยู่ตรงสีเขียวด้านล่างเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงสีเขียวด้านล่างนี้เลยนี่นะคะ โอเค ให้เรากดเชิญเลยนะคะ แตะไปเลยนะคะ ก็จะขึ้นมาว่า Messenger อะไรเนี่ยนะคะ ให้เราแตะว่าเฉพาะครั้งนี้แล้วกันนะคะ เอาเฉพาะครั้งนี้ เขาก็จะขึ้นหน้าใหม่ เห็นไหมคะ มาแล้ว ข้อความมาอยู่ด้านล่างแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ ข้อความมาอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะคะ อันนี้ให้เรานะคะ แตะที่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ จิ้มไปที่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษอย่างเดียว เห็นไหมคะ เขาก็จะครอบคลุมเฉพาะตัวหนังสือภาษาอังกฤษด้านล่างนะคะ ตั้งแต่ตัว HTTP เนี่ยมาเลยนะคะ ถึงตัวสุดท้าย เรากดตัดเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องสนใจละ เปลี่ยนเลยนะคะ ออกจากหน้านี้เลยค่ะ กด Home เลยนะคะ ออกจากหน้านี้ไปที่แอปพลิเคชันของ LINE กันเลยนะคะ เรากลับมาอยู่หน้าเดิมแล้ว ทีนี้กดย้อนกลับไปนะคะ กดย้อนกลับไปตรงที่ เนี่ยค่ะ ตรงมุมนี้นะ มุมนี้นะคะเนี่ยนี่มุมเนี้ยเรากดย้อนกลับไปเลยค่ะ ให้กลับไปเจอหน้าหลักนะคะ กดตรงนี้ก็กดย้อนกลับไปอีกนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วให้เรามากดตรงแชทนะคะแชทก็คือตรงนี้นะคะแชทนี่นะคะ ให้เรากดตรงแชทนี่เลย เราจะไปวางลิงก์กันละโอเคนะคะ เริ่มวางลิงก์เลยนะคะ ขึ้นมาตรงนี้แล้ว อ่ะแตะวางนะคะ วาง เนี่ยเห็นไหมคะพอเรากดแช่เข้าไว้เขาก็จะขึ้นคำว่าวางให้เรานะคะ เห็นไหมคะเขาจะขึ้นคำว่าวางให้เรา นะคะ เรากดแช่เลยนะคะ ปล่อยวางเห็นไหมคะ จะเห็นเป็นลิงก์ไลน์เราละ เราก็ปล่อยออกไปเลยนะคะ กดส่งออก เนี่ยเสร็จแล้วค่ะลิงก์ไลน์เรานะคะ วิธีเช็คนะคะ ถ้าเรามีมือถือ 2 เครื่อง เราอาจจะเอาอีกเครื่องส่งไปที่อีกเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็กดดู หรือไม่ก็ส่งไปให้เพื่อนทดลองดูว่ากดเข้าหาลิงก์ไลน์เราได้เลยไหม แต่ถ้าเรากดเองนะคะไลน์ตัวเราเองไม่สามารถเพิ่มเพื่อนตัวเราเองได้ ก็ลองแตะกันได้เลยนะ ไม่ยากเนาะ เราก็ทดลองแตะกันไปเลยนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าคุณไม่สามารถเพิ่มตัวเองเป็นเพื่อนได้นะคะ แต่เราส่งไปให้เพื่อนเพิ่มอยู่แล้วใช่ไหมคะ เลยไม่มีปัญหา โอเคค่ะ เสียงอาจจะแหบไปหน่อยนะ เพราะว่าเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้มาบอกเทคนิค การเพิ่มนะคะ หรือว่าการคัดลอกลิงก์ไลน์เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ